รวมทัพรถบรรทุกไล่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน 3 วันรวด วิ่งพล่านทั่วกรุงเทพ 6-8 กุมภาพันธ์นี้ สหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย ขอเชิญทุกท่านร่วมกิจกรรม รวมทัพรถใช้น้ำมันแพง วิ่งพล่านทั่วกรุง เพื่อร่วมแสดงพลังให้รัฐบาลเห็นถึงความเดือดร้อนของรถบรรทุก ประชาชน และเป็นการร่วมขับไล่นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานออกจากตำแหน่งอีกด้วย โดยกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 โดยมีรายละเอียดดังนี้ วันที่ 6 กุมภาพันธ์ เวลา 15:30 น.ขบวนรถออกเดินทางจากสถานีกลางบางซื่อ วิ่งผ่านสะพานควาย พญาไท ประตูน้ำ ดินแดง พระราม 9 ลาดพร้าว ตลาดอตก.กลับเข้าสถานีกลางบางซื่อเวลา 19 นาฬิกา วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 15:30 น.ขบวนรถออกเดินทางจากสถานีกลางบางซื่อ วิ่งผ่านรัชโยธิน พระราม 9 อโศก สุขุมวิท คลองเตย พระราม 4 จุฬา มาบุญคลอง พญาไท สะพานควาย ตลาดอตก.กลับเข้าสถานีกลางบางซื่อเวลา 19 นาฬิกา วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 นอกจากรถบรรทุกแล้ว สหพันธ์จะจัดขบวนรถปิกอัพวิ่งทั่วกรุงเทพ เชิญชวนพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อน ข้าวของแพงทุกหย่อมย่า ให้มาร่วมกันในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ นี่คืออีกกิจกรรมหนึ่ง ซึ่งเราจะร่วมกันทำเพื่อขับไล่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน จึงขอชวนเชิญทุกท่านออกมาร่วมแสดงพลังในวันและเวลาดังกล่าว นายอภิชาติไทยรุ่งเรือง ประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยบอกว่า การจัดกิจกรรมของกลุ่มรถบรรทุกครั้งนี้ ไม่ได้เรียกร้องให้รัฐบาลปรับลดราคาน้ำมันดีเซลอยู่ที่ลิตรละ 25 บาทเหมือนเดิมแล้ว แต่ต้องการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ ว่าขณะนี้รัฐบาลไม่ได้เหลียวแลผู้ประกอบการขนส่งและประชาชนที่บริโภคน้ำมันดีเซล แต่ในทางตรงกันข้าม น้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องบิน ภาษีสัมปทานมิตรเก็บอยู่ที่ 7 บาท 40 สตางค์ แต่ขณะนี้ลดลงมาแล้วเหลือ 20 สตางค์ ขณะที่การเก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซล ปัจจุบันเก็บอยู่ที่ 5 บาท 99 สตางค์ และไม่สามารถปรับลดได้ ทั้งที่น้ำมันดีเซลเป็นหัวใจหลักของประชาชนที่บริโภค และครั้งนี้มีแนวโน้มอาจจะปักหลักค้างคืนอยู่บริเวณหน้ากระทรวงพลังงาน
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ